สวัสดีนะครับ องอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ออกวัดพระธาตุสบฝางปี สองสองนะครับ องค์นี้นะครับนะเป็นบล็อกลึกสองขีดนะครับ องค์นี้นะครับเป็นบล็อกสายฝนอ่าดูบล็อกลึกก่อนนะครับ อ่าบล็อกลึกตรงนี้เขาจะมีสองขีด แป๊บนึงนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มีสองขีด นี่นะครับและด้านหลังนะครับนะจะมีเห็นไหมครับเป็นเส้นอยู่สี่เส้นตรงนี้ อ่าโอเคนะครับบล็อกสายฝนนะครับ นี่ก็จะมีเส้นสายฝนวิ่งผ่านเห็นไหมครับ อ่ะด้านหลังนี้จะเป็นผดๆอ่าโอเคนะครับเหรียญนะครับนะสุดท้ายจบที่ตัวตัดมีตัวตัดเดียวนะครับนะมีตัวตัดเดียว อ่าให้ดูตัวตัดนะครับ เห็นไหมครับนี่ อ่ะตรงคำว่าฉิมพีนะครับจะมีร่องอยู่นะครับนี่นะเห็นไหมครับ อ่ะ ตรงคำว่าฉิมพีนะครับจุดจ่ายเงินนะนะครับ ก็ดูโดยรวมด้วยนะครับนะดูโดยรวมด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงคอนี่ก็มีจุดหนึ่งเห็นไหมครับ อ่ะจุดที่เราสังเกต เห็นไหมครับตัดลายเดียวกัน อ่า เห็นไหมครับอ่ะโอเคนะนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับองอาจธนบุรีนะครับ สวัสดีครับ